5 มีนาคม 2567 ค่ะ โพสต์จาก Facebook แม่อังนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็มาอัปเดตโพสต์อัปเดตความเคลื่อนไหวลูกชายแห่งชาติ ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ เจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่งตัวจริงนะคะ โพสต์แรกในวันนี้นะคะ จาก Facebook คุณแม่พี่ไรอันกับน้องแพทริกค่ะ วันนี้ลูกชายไปสอบ ขอให้ข้อสอบออกมาตามที่หนูตอบนะครับ แล้วก็อีโมจิสู้ๆนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้ลูกชายกันด้วยนะจ๊ะ แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ก็ขอให้น้องไรอันนะคะทำข้อสอบถูกหมดทุกข้อเลยค่ะ มาต่อกันด้วยโพสต์ที่ 2 นะคะคำคมเด็ดๆโดนๆนะคะ จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ถึงโอกาสจะมีไม่เท่ากัน ขอแค่เราลงมือทำความสำเร็จก็มาถึง แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิต แฮชแท็กไรอันไมค์หมดหนี้ แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ด และแม่แม่ FC แฟนคลับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกชายนะคะ หน้าจอค่ะ รายการไมค์หมดหนี้นะคะ วันนี้สนุกแน่นอนค่ะ ไปชมกันนะคะว่าทำไมลูกชายถึงพูดไปกัดฟันไปนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ 6 โมงเย็นนะคะ รายการไมค์หมดหนี้เฝ้ารอส่งกำลังใจหน้าจอมือถือหน้าจอทีวีได้เลยค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook คุณแม่พี่ไรอันกับน้องแพทริก และ Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ